สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง Harmony and Discord ความกลมกลืนและความไม่เข้ากัน ความกลมกลืนเป็นองค์ประกอบของงานศิลปะพื้นฐาน ของการสร้างสรรค์งานศิลปะ ได้แก่ จุด เส้น สี พื้นผิว น้ำหนัก บริเวณว่าง หรือรูปร่าง รูปทรง อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างมาประสานกัน เกิดเป็นความพอเหมาะพอดี แต่อย่างไรก็ตาม ความกลมกลืนก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็นเสมอไป และความไม่เข้ากันเป็นส่วนประกอบของงานศิลปะอันหนึ่ง ที่อาจเกิดขึ้นได้ ความไม่เข้ากันอาจเกิดจาก เส้น รูปร่าง รูปทรงต่างชนิดกัน สีที่ตรงข้ามกัน เช่น สีแดงกับสีเขียว หรือสีม่วงกับสีเหลือง หรือพื้นผิวหยาบกับพื้นผิวละเอียด เป็นต้น ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของผู้ทำงานศิลปะ จะได้ขจัดความไม่เข้ากันของส่วนประกอบต่างๆ ให้แปรเปลี่ยนเป็นความกลมกลืน ในบทนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เรื่องความหมายของความกลมกลืน เรื่องลักษณะความกลมกลืน ความกลมกลืนจากสิ่งที่เหมือนกัน ความกลมกลืนจากสิ่งที่คล้ายคลึงกัน ความกลมกลืนจากสิ่งที่ต่างกัน ความกลมกลืนในลักษณะต่างๆ ความกลมกลืนด้วยเส้น ความกลมกลืนด้วยแนวทแยง ความกลมกลืนแนวราบ ความกลมกลืนแนวโค้ง ความกลมกลืนด้วยรูปร่าง ความกลมกลืนด้วยขนาด ความกลมกลืนด้วยสี ความกลมกลืนด้วยพื้นผิว เรื่องความไม่เข้ากัน ความไม่เข้ากัน ความหมายของความไม่เข้ากัน ตัวอย่าง ความไม่เข้ากันในลักษณะต่างๆ ความไม่เข้ากันด้วยเส้น ความไม่เข้ากันด้วยรูปร่าง ความไม่เข้ากันด้วยรูปทรง ความไม่เข้ากันด้วยขนาด ความไม่เข้ากันด้วยสี ความไม่เข้ากันด้วยพื้นผิว ความไม่เข้ากันด้วยน้ำหนัก ในบทนี้เราจะเรียนกันทั้งหมดนี้เลยค่ะ